เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ชาวประมงรอเฮนะคะ ชงครม.จ่ายชดเชยเรือประมงออกนอกระบบ ล็อตแรก เก้าสิบหก ลำ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท คณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติ ไฟเขียวจ่ายชดเชยเรือประมงออกนอกระบบกลุ่มแรก เก้าสิบหก ลำ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท พร้อมชงเข้าครม.พิจารณาในเร็วๆนี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ล่าสุดนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะกรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ ชี้แจงถึงข้อกังวลจากสมาคมประมงจังหวัดปัตตานี เรื่องการจ่ายเงินชดเชยการนำเรือประมงออกนอกระบบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยนางสาวรัชดาได้แจ้งว่าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มกราคม คณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติมีมติให้ความเห็นชอบโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบ เพื่อการจัดการทรัพยากรประมงทะเลที่ยั่งยืน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นกรณีเร่งด่วน หรือเรือชุดที่หนึ่งนะคะ ของกลุ่มเรือประมงที่รับการประเมินเรือจำนวน เก้าสิบหก ลำ งบประมาณรวม หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านเศษ พร้อมกับมอบนโยบายให้สอบต.เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพื่อเป็นหน่วยดำเนินการขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน สำหรับเป็นค่าใช้จ่ายช่วยเหลือเยียวยาซื้อเรือประมงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีตามขั้นตอนต่อไป สำหรับการดำเนินการเพื่อตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติเรือที่ต้องการออกนอกระบบอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ลำ จากทั่วประเทศ กรมประมงจะใช้เกณฑ์และคุณสมบัติเดียวกันกับที่ใช้กับเรือในชุดแรกนี้ เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะคะ ขณะที่เกณฑ์การพิจารณาดังกล่าว เป็นการปรับเกณฑ์และคุณสมบัติเหลือเพียงเกณฑ์สีขาวและดำเท่านั้น จากเดิมที่มีสีขาว เทา และดำ โดยเรือที่ผ่านเกณฑ์จะมีคุณสมบัติ และมีคุณสมบัติครบถ้วนจะได้ถูกเสนอเพื่อการพิจารณาจากอนุกรรมการ แก้ไขปัญหาการกระทำประมงผิดกฎหมาย และคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติในลำดับต่อไปนะคะ อัปเดตแจ้งข่าวดีชาวประมงรอเฮนะคะ ชงครม.จ่ายชดเชยเรือประมงออกนอกระบบล็อตแรก เก้าสิบหก ลำ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาท